สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับบทความจากคุณโซดาน้ำเคยได้เขียนบทความเกี่ยวกับทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลไว้ดังนี้ครับ ชื่อบทความว่าทนายอิคคิวผู้หิวแสงแห่งความจริง เท่าที่ได้ติดตามเรื่องราวของลุงพล มาตั้งแต่แรก ก็เห็นว่ามันมีเรื่องดราม่า หลายหลากมากประเด็นที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเขาทั้งด้านบวกและด้านลบ สำหรับเรื่องด้านบวก ที่เกิดขึ้นกับเขานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาเองเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการสร้างสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนหรือการริเริ่มที่จะสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่เพื่อต้องการจะกระตุ้นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้คนในหมู่บ้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้คนทั่วๆไป ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งกลุ่มคนที่จงเกลียดจงชังเขาด้วย สำหรับผู้ที่เห็นพ้องกับสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมานั้นต่างก็อนุโมทนาสาธุให้กับการกระทำที่ดีงามส่วนฝ่ายที่ไม่ชอบและเกลียดชังเขาจนเข้าไส้กลับมองว่า เป็นการมุ่งหวังผลประโยชน์เพื่อตัวเอง ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนกลุ่มหลังนี้ จะคิดเช่นนั้น เพราะพวกเขา เลือกแล้วที่จะยืนอยู่ กับฝ่ายที่เป็นปรปักษ์กับลุงพล โดยที่คนกลุ่มนี้พยายามปั่นเรื่อง เพื่อหาเหตุมาโจมตีเขา ในทุกวิถีทาง เรียกได้ว่าถึงขั้นระดมสรรพกำลัง ทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อมุ่งหวังที่จะทำให้ผู้คนนั้นหันมาเกลียดชังลุงพลให้จงได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสี ทั้งทางตรงและทางอ้อม และการสร้างประเด็นด้านลบ ใน หลากหลายรูปแบบโดยไม่ทิ้งระยะให้ลุงพลได้หยุดพักหายใจ กันเลยทีเดียว เริ่มจากการที่พวกเขาได้จงใจสร้างห้อง ที่มืดมิด นั้นขึ้นมาแล้วกล่าวหาว่า ภายในห้องที่มืดมิดนั้น ล้วนมีแต่สิ่งเลวร้ายที่ลุงพลได้กระทำเอาไว้ ทั้งสิ้น ส่งผลให้กลุ่มเป้าหมายที่หมั่นไส้ลุงพล เป็นทุนเดิมอยู่แล้วรวมทั้งกลุ่มที่ไม่ได้ติดตามเรื่องราวของเขาตั้งแต่ต้นต่างก็พากันปักใจเชื่อ หลงเชื่อข้อกล่าวหา ในความมืดนั้น โดยที่ต่างก็มโนเป็นภาพที่เลวร้ายกันไปต่างๆนานา ทั้งๆที่ภายในห้องที่พวกเขากำลังเพ่งมองอยู่ในขณะนี้มีเพียงความมืดมิดและคำพูดที่กระตุ้นให้มีความเกลียดชังกันเพียงเท่านั้น บทความจากทนายนิทัศน์ บทความที่ชื่อว่าไกลปืนเที่ยง ตอนที่สองมีข้อความดังนี้ครับ สิ่งที่ทนายพูดในวันนั้นพูดมาจากใจ ไม่ใช่เป็น เอฟ ซี หรือไข่ของใคร แต่เป็นไข่ของความถูกต้อง ไข่ของความเป็นคน ไม่ใช่ไข่ของคนไม่ใช่คน ทนายเพิ่งทราบว่าชาวบ้านจำนวนหนึ่งมีการแจ้งการครอบครองทำประโยชน์ไว้ วงเล็บ สคหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลังประมวลกฎหมายที่ดินออกมาใช้เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งปี ซึ่งทำให้ผู้แจ้งการครอบครองมีสิทธิ์ในที่ดินดีกว่ารัฐ ทำให้สามารถนำสคหนึ่งไปออกโฉนดได้ แต่ถูกเจ้าหน้าที่กรมที่ดินปฏิเสธ โดยทนายก็ไม่ทราบเหตุผล เพราะชาวบ้านอธิบายไม่เป็น แต่ที่งงมากที่สุด เหตุใดกรมที่ดิน จึงไม่เคยเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านแถบนั้นเลย ทั้งๆที่การเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินได้กระทำไปเกือบทั้งประเทศแล้ว อย่างไรการเดินสำรวจออกโฉนด ปีต่อๆไปรัฐหรือกรมที่ดิน ควรหันมามองชาวบ้านแถบนั้น ชาวบ้านจะได้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นของตนเองบ้าง เพลงรำถวายองค์พญานาคเป็นเพลงที่ไพเราะมาก ย่าอาชิกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมารำถวายโดยท่าทางอ่อนช้อยสวยงาม ภรรยาทนายยังเคลิ้มตามร่วมรำถวายด้วย ช่วงพระอาทิตย์ตกดินหกโมงเศษ หมู่บ้านถูกความมืดเข้าครอบงำ ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปที่พัก แต่เหล่ายูทูบเบอร์ก็รอส่งทนายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มมีความหวังว่าคดีของพวกเขาเหล่านั้นคงได้รับความยุติธรรมบ้าง จากเสียงเรียกร้องของทนายแทนพวกเขา ทนายให้ความเห็นว่าพวกเขาเป็นเพียงพยานไม่ใช่ผู้ต้องหา ผู้ต้องหาอะไรถ่ายทำคลิปไว้เป็นหลักฐาน แถมเริงร่าเวลากระทำผิด นั่นย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์หรือยืนยันว่าพวกเขาไม่ควรเป็นผู้ต้องหา ถ้าเจ้าหน้าที่ให้ความยุติธรรมกับเขา ไม่ใช่ทำตามแรงกดดัน ใครที่ซ้ำเติมหรืออยากให้พวกเขาตกเป็นผู้ต้องหา ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเขา เขาจะรู้สึก รู้สำนึก เสียใจในสิ่งที่ตนเองเคยคิดเช่นนี้ ทนายขอร้องนะครับ อย่าให้ร้ายซ้ำเติมกับชาวบ้าน หาเช้ากินค่ำไปมากกว่านี้เลย โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของแต่ละฝ่าย อภัยได้อภัยนะครับ ทุกวันนี้ปัญหาเกิดจากการยุแย่ของ เอฟ ซี แต่ละฝ่าย โดยไม่คำนึงถึงผลร้ายที่ตามมา พวกท่านสนุก แต่ทุกข์นั้นเกิดกับคนกลุ่มหนึ่งครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เคยโพสต์บทความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ไกรปืนเที่ยง กกอกหมู่บ้านเล็กๆ ชุมชนชาวภูไทย ที่ตั้งรกรากทำมาหากิน ตั้งแต่ยุคปู่ย่าตายาย ตั้งอยู่ริมถนนเล็กๆ นานๆมีรถวิ่งผ่านสักคัน ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเด็กและคนแก่ ส่วนหนุ่มสาวส่วนมากไปเสี่ยงโชคชะตา ทำมาหากินในโรงงานหรืออื่นๆ ณ ดินแดนที่เจริญกว่า ณ วันที่ สิบสอง มีนาคม หกสี่ ทนายได้มีโอกาสแวะไปเยือน เพื่อให้คำแนะนำข้อกฎหมายบางอย่าง และวิธีการแก้ปัญหา แต่สิ่งที่ประทับใจและไม่ประทับใจก็คือ องค์พญานาคนั้นไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ต้องทิ้งร้างไว้ท่ามกลางแดด ฝน รอวันพังทลาย เพราะความเกลียดชังระหว่างชาวพุทธสองกลุ่ม อันเกิดมาจากหลายปัญหา ผู้ใหญ่นิ่ม ก็นิ่มสมชื่อ กล้ากล้ากลัวกลัว และไม่กล้าที่จะรับพระพุทธรูป ปรกโพที่ทนายนำไปถวาย ต้องนำไปฝากบ้านยายอุ่น รอเวลาที่เหมาะสม ค่อยเอามาตั้งให้เป็นสิ่งสิริมงคล ประจำหมู่บ้าน ให้คนผ่านไปผ่านมาได้กราบไหว้ ควบคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ทนายได้เจอคนดังแบบไม่ได้นัดหมาย พอเห็นตัวจริงแล้ว ก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไร เป็นชาวบ้าน พื้นๆที่หน้าตาใช้ได้คนหนึ่ง แถมมียูทูบเบอร์ ทั้งหมดก็คือคนไทยตาดำๆ หาเช้ากินค่ำ รายได้ที่ได้มาก็น้อยนิด อาจจะเลี้ยงน้ำทนายสักขวด ต้องมีเสียงตะโกนว่า ผมขอเลี้ยงเอง คำนี้หมายถึงเงินที่เลี้ยงน้ำทนายมีค่ามากสำหรับคนคนนั้น แต่หาค่าไม่ได้เลยกับเงินในกระเป๋าทนาย วันหน้าทนายอยากเจอคนคนนี้จัง ทนายช่วยยายอุ่นซื้อผลไม้สองร้อยเศษ แต่จ่ายไปสามร้อยนั้นเป็นเงินที่มีค่ามากสำหรับยายอุ่น คนชราหน้าตาใจดี มีน้ำใจ เป็นที่นับถือของชาวบ้าน ยายอุ่น แม้จะไม่รู้อะไรมากมาย แต่ก็เต็มใจรับฝาก องค์พระจากทนาย นั่นคือน้ำใจที่กล้าหาญมากสำหรับหญิงชรา เหล่ายูทูบเบอร์ที่พอทราบข่าวว่าทนายจะมาก็ตั้งหน้าตั้งตาคอย พอทราบข่าวว่าทนายอยู่บ้านยายอุ่นก็รีบแห่มาต้อนรับ เหมือนทนายเป็นเทวดามาโปรด ทั้งๆที่ทนายก็เป็นคนเหมือนกับคนอื่น แถมบางทีก็รีบยกมือไหว้เหล่ายูทูบเบอร์ก่อนด้วยซ้ำไป เพราะคนก็คือคน นั่นคือทุกคนเท่ากัน แถมทนายยังอยากเป็นยูทูบเบอร์ถ้าเป็นได้ เพราะพวกเขายังเป็นคนหนุ่มสาว ส่วนทนายไม่คราวพ่อก็น้าหรืออา ถ้าเอาอายุของพวกเขามาให้ทนายและเอาความแก่ของทนายไปทนายยอมจริงๆครับ